รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการดีดีมีพลังงานกันเช่นเคยนะครับ รายการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทนที่น่าสนใจครับ แล้ววันนี้ครับเบสพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่จังหวัดพิษณุโลก และแน่นอนที่สุดนะครับ มาถึงนี่ทั้งทีเราก็ต้องไปเยี่ยมชมสถานที่ที่เรียกว่าสำคัญที่สุดของจังหวัดนะครับ และตอนนี้ผมยืนอยู่ด้านหน้าของวัดใหญ่หรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ ที่นี่ถือว่าเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวพิษณุโลกมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วล่ะครับ แต่แหมมาถึงที่นี่ทั้งที เราคงต้องไปเยี่ยมชมข้างในกันก่อน ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ตามผมมาเลยดีกว่า พระพุทธชินราช ประดิษฐานอยู่ณวิหารด้านตะวันตกในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกครับ ซึ่งมีการสันนิษฐานครับว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1900 ตรงกับรัชสมัยของพระมหาธรรมราชา พระมหากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัยนั่นเองครับ โดยพระพุทธชินราชยังได้รับการยอมรับอีกครับว่า เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะที่งดงามที่สุดองค์หนึ่ง แล้วก็ยังเป็นพระพุทธรูปที่นิยมจำลองกันมากที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ และนี่ก็คือวัดนางพญาครับ โดยตั้งอยู่บริเวณเดียวกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ถัดไปทางทิศตะวันออก ซึ่งมีการสันนิษฐานว่าวัดนางพญานั้นถูกสร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช 2090 ถึง 2100 ครับ แต่เดิมครับวัดนางพญาแห่งนี้ไม่มีพระอุโบสถ จะมีเพียงแต่พระวิหาร จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2515 พระครูบวรชินรัตน์ได้บูรณะแปลงพระวิหารหลังนี้ให้เป็นพระอุโบสถ และด้านหลังพระอุโบสถก็ยังมีเจดีย์ย่อมุมไม้ 12 องค์ใหญ่ ซึ่งยังปรากฏชั้นฐานแข้งสิงห์อยู่2ชั้น สภาพค่อนข้างชำรุดทรุดโทรม ซึ่งมีการสันนิษฐานครับว่าสร้างขึ้นมาในสมัยศิลปะอยุธยาตอนปลาย ต่อรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บริเวณพระอุโบสถวัดวิหารทองนะครับซึ่งเท่าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยครับว่าที่นี่เป็นโบราณสถานที่สำคัญซึ่งอยู่ในเขตพระราชวังจันทร์ครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นทั้งพระวิหารนะครับพระเจดีย์แล้วก็พระอุโบสถนั่นเองซึ่งบ่งบอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยที่นี่เป็นวัดใหญ่ครับแล้วก็มีความสำคัญเป็นอย่างมากในสมัยที่สร้างเมืองสองแควนี้ขึ้นมาครับ ส่วนด้านหลังของผมนะครับจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับซึ่งก็คือพระอัฏฐารสศรีสุคตทศพลญาณบพิตรองค์สูง 10 เมตรครับซึ่งได้รับการบูรณะใหม่ในปีพุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมาครับ และนี่ก็คือศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับโดยตั้งอยู่ในบริเวณโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมซึ่งในอดีตนั้นเป็นพระราชวังจันทร์โดยเป็นสถานที่ที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองด้วยตัวศาลที่เป็นศาลาทรงไทยโบราณตรีมุขด้านในมีพระรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขนาดเท่าองค์จริงประทับนั่งพระหัตถ์ทรงพระสุวรรณพิงคานหลังน้ำในพระอิริยาบถประกาศอิสรภาพที่เมืองแคลงสร้างโดยกรมศิลปากรเมื่อปีพุทธศักราช 2404 นั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้พาไปชมสถานที่สำคัญสำคัญและก็น่าสนใจของจังหวัดพิษณุโลกกันไปบ้างแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพากันไปอีกหนึ่งสถานที่ซึ่งถือว่ามีความสำคัญแล้วก็น่าสนใจมากครับเพราะว่าปรากฏอยู่ในคำขวัญนะครับของเมืองพิษณุโลกด้วยนั่นก็คือพระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพหวานฉ่ำแท้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกตระการตาครับส่วนจะสร้างสรรค์แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับพลังงานทดแทนที่น่าสนใจนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันนะครับห้ามลุกไปไหนเด็ดขาดสักครู่เดียวครับ
ช่วงเกร็ดเล็กพลังงาน
ในการทำน้ำแข็งจำเป็นต้องใช้เครื่องผลิตน้ำแข็งซึ่งใช้ไฟฟ้าปริมาณมากในการทำความเย็น และหากเป็นเครื่องเก่าก็ยิ่งกินไฟมากขึ้นไปอีก การขอรับการสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อเปลี่ยนมาใช้เครื่องจักรประสิทธิภาพสูง จึงเป็นทางออกของผู้ประกอบการโรงงานน้ำแข็งในปัจจุบัน เพราะนอกเหนือจากประสิทธิภาพที่มากขึ้นแล้ว เครื่องรุ่นใหม่นี้ยังสามารถเลือกเดินเครื่องเฉพาะในช่วงเวลา off-peak ที่มีค่าไฟถูกกว่าและมีอัตราการผลิตเท่าเดิม สำหรับผู้ประกอบการโรงงานน้ำแข็งที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้สามารถติดต่อได้ที่ผผ.ครับ
ขับประหยัดก็ได้ประโยชน์ ลดค่าน้ำมันได้กว่า 10% ขับรถไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วางแผนก่อนการเดินทาง ทางเดียวกันไปด้วยกัน เติมน้ำมันให้ถูกประเภท มั่นใจเถอะจ่ายแพงกว่าทำไม แค่ประหยัดก็ได้ประโยชน์ รวมพลังคนไทย ลดใช้พลังงาน โดยกระทรวงพลังงาน สงสัยกันอยู่ใช่ไหมล่ะครับว่า ถ้าเราช่วยกันปิดไฟคนละหนึ่งดวง แล้วเราจะได้อะไร แค่แต่ละบ้านช่วยกันปิดไฟหนึ่งดวง เป็นเวลา1วัน ประเทศเราจะประหยัดไปได้ 8.8 ล้านบาทต่อวัน หรือปีหนึ่งก็ 3,212 ล้านบาทต่อปี และถ้า 10 ปีล่ะ เอาเถอะ เอาเป็นว่าแค่ร่วมกันปิดไฟที่ไม่ได้ใช้ แล้วเปลี่ยนมาใช้หลอด LED ประหยัดทั้งชาติ ประหยัดทั้งเงินในกระเป๋า แค่ประหยัดก็ได้ประโยชน์ รวมพลังคนไทย ลดใช้พลังงาน โดยกระทรวงพลังงาน
กล้วยตาก ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปในเขตอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นแหล่งที่มีการผลิตกล้วยตากที่มีชื่อเสียงระดับตำนานของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับ กล้วยตากจากอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนั้นนะครับเป็นที่รู้จักของบรรดาพ่อค้าแม่ค้ากล้วยตากในจังหวัดต่างๆ มานานกว่า 30 ปีครับ โดยมีบ้านเกาะคูเป็นแหล่งปลูกกล้วยน้ำว้าพื้นถิ่น ชื่อพันธุ์มะลิอ่อง กล้วยพันธุ์มะลิอ่องนั้นนะครับก็มีคุณสมบัติพิเศษที่เหมาะแก่การทำกล้วยตากครับก็คือมีลูกกลมสั้น เปลือกบาง ผิวสวย เนื้อละเอียด แล้วก็ได้รสชาติหวานแบบธรรมชาติอีกด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แน่นอนที่สุดพูดถึงอำเภอนี้สิ่งที่ขึ้นชื่อมากที่สุดก็คือกล้วยตากนั่นเองนะครับ ต้องบอกกล้วยตากที่นี่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าต้องบอกว่ามีตำนานของกล้วยตาก แล้วก็เป็นกล้วยตากระดับประเทศ ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดมากขึ้น วันนี้ผมอยู่กับนี่เลยครับ คุณลุงวิเชียรตัวจริงเสียงจริงสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะฮะที่วันนี้ให้โอกาสมาเยี่ยมถึงที่เลย อู้ทำไมบ้านคุณลุงหน้าตาแปลกจังเลยครับเนี่ย
อ๋อนี่มันโดมตากล้วยครับ
เอาไม่ใช่บ้านเหรอ ถามคุณลุงก่อนคุณลุงวิเชียรครับเราทำกล้วยตากเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่นานมากแล้วยังครับ
อ๋อก็ประมาณ20-30 ปีแล้วครับ
30 ปี
ครับ
ครับแต่เขาบอกกล้วยตากที่เนี่ยอร่อยที่สุดในโลก
หลายอย่าง ครับ
คุณลุงเห็นด้วยเปล่า
ใช่ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็มันขึ้นอยู่กับคนตากนะกล้วยตากไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันหมด
อ้าวคุณอยู่กับคนตาก
เอาจริง
ต้องเป็นลุงเท่านั้นเลย
ๆไม่ก็มีไม่ใช่เฉพาะลุงเก่งคนเดียวมีหลายๆคนทั้งบางกระทุ่มนี่แหละขึ้นอยู่ว่า
ก็คือทั้งอำเภอเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
ทีนี้ผมเริ่มสนใจครับคุณลุงว่าเจ้าพาราโบลาโดมใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่ดีๆมันมาตั้งอยู่หน้าบ้านลุงได้ไงครับ
ก็ชาวบ้านเขาก็รวมกลุ่มกันตั้งประธานขึ้นมาก็เอารายชื่อขอกันไป ทางหน่วยงานพอกับทางดรเสริมทางมหาวิทยาลัยศิลปากรนะ
อ๋อที่ร่วมมือกับทางกระทรวงพลังงานนี่ใช่ไหมครับ
นะ ใช่นั่นแหละ
ทีนี้พอได้พาราโบลาโดมมาแล้วลุงกับแต่ก่อนที่เราเคย ผลิตกล้วยตากครับสมัยดั้งเดิมมันต่างกันไหมครับ
ใช่ ก็มันแตกต่างกว่าเยอะเลยเพราะแห้งก็แห้งเร็วใช่ไหม
เร็วขึ้น
เร็วสะอาดก็สะอาด
สะอาดกว่า
สะอาดกว่าเวลาทำเสร็จ เราไม่ต้องมานั่งเฝ้า
โอ้มันช่วยเราเยอะมากเลยเนาะ
ทำ ช่วยได้เยอะ
ผมชักจะสนใจแล้วละครับสำหรับการทำกล้วยตากแห่งอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆคุณลุงครับถ้าผมจะขอไปดูวิธีแบบผลิตต้นตำรับโดยใช้พลังงานสะอาดแบบนี้ คุณลุงวิเชียรพาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับครับ
ตามมาเลยครับ ในอำเภอบางกระทุ่มมีผู้ผลิตกล้วยตากทั้งรายย่อยก็คือชาวบ้านและก็ผู้ผลิตรายใหญ่ครับซึ่งผู้ผลิตรายย่อยก็มีจำนวนประมาณ100รายด้วยกันและผู้ผลิตรายใหญ่อีกจำนวน5รายครับโดยทั่วไปนะครับผู้ผลิตรายใหญ่นั้นจะมีสมาชิกเป็นผู้ผลิตรายย่อย 5-10 รายซึ่งผู้ผลิตรายใหญ่ก็จะทำหน้าที่จัดหากล้วยสดมาให้กับผู้ผลิตรายย่อยทำการตากแล้วก็รับซื้อกล้วยที่ตากได้จากผู้ผลิตรายย่อยนั่นเองแล้วก็นำไปทำการบรรจุหีบห่อส่งยังตลาดในกรุงเทพหรือในจุดสำคัญของจังหวัดพิษณุโลกนั่นเองครับ
ในอำเภอบางกระทุ่มตอนนี้100 กว่าหลังแล้วค่ะตอนนี้ เพราะว่าตอนตั้งแต่มีโดมของกระทรวงพลังงานมาเนี่ยค่ะ ชาวบ้านก็จะไม่ตากวิธีธรรมชาติแบบเดิมแล้ว เราจะเปลี่ยนมาใช้แบบนี้กันทั้งหมด เราคิดว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่ของวงการการตากกล้วยของบางกระทุ่มเนี่ยค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราตากธรรมชาติเนี่ยพอตากธรรมชาติปุ๊บเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่เดี๋ยวนี้พอตั้งแต่มีโดมมาเนี่ยราคาของกล้วยจะสูงกว่าสมัยก่อนมาก ซึ่งมันก็ทำให้ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีเงินมากขึ้น
อันดับแรกเลยคือเขามั่นใจในคุณภาพของตัวสินค้าจากคือเริ่มแรกเนี่ยการตากเนี่ยจะเป็นการตากด้านนอก ซึ่งอาจจะมีฝุ่นมีแมลงมารบกวนในตัวกล้วยตากใช่ไหมคะมีสิ่งปนเปื้อน แต่ณปัจจุบันเนี่ยพอเราเอามาตากในโดมเนี่ยก็คือสามารถรับประกันแล้วก็ คุณภาพของสินค้าเนี่ยมัน 100% นะคะมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนนะคะ
โอ้โห กล้วยเยอะมากเลยลุง
โอ้
อันนี้คือพันธุ์มะลิอ่องปะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วสาวสวยคนนี้คือใครครับลุง
อ๋อลูกจ้างประจำครับ
ลูกจ้างประจำแค่ไหนครับ
โอ้ตั้งตลอดชีวิตนะ
อันนี้ไม่ใช่ลูกจ้างประจำแล้วมั้งพอเราเอากล้วยพันธุ์มะลิอ่องนะมาถึงเสร็จปั๊บ
ใช่
แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ทีนี้กระบวนการต่อไปมันต้องเหลืองขนาดไหนอะลุง
นี่ขนาดนี้เนี่ย
ประมาณนี้ถึงเรียกว่าได้
ใช่ต่อไอ้ตากในโดมต้องให้งอม
ต้องงอมก่อนถึงเอาเข้าโดม
ใช่ให้งอมใช่
มีเทคนิควิธียังไงในการปอกด้วย
ก็การปอกก็ปอกกล้วยทั่วๆไปคือไม่ให้มันช้ำ
งั้นป้าโชว์หน่อยครับ ไม่ช้ำ อย่างนี้โอเคใช่ไหมฮะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะนำกล้วยที่ได้นะครับในกระมังนี้ฝีมือผมเองกับคุณป้าด้วย คุณลุงเป็นผู้กำกับนะฮะเอาไปตากกันที่พาราโบลาโดมกันนะครับคุณลุงพาไปหน่อยครับ
ครับ ครับได้เลยครับ
ไป คุณผู้ชมครับและตอนนี้ด้านหน้าผมก็คือผลผลิตนะครับจากเรียกว่าโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานสะอาดจนได้ผลิตภัณฑ์แห่งอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกแบบนี้นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับลุง
เสร็จแล้วครับ
หลังจากนี้คือยังไงต่อครับ
คือก็เอามาคัดแยกเกรดแล้วก็
อ๋อแยกเกรด
ตัดแต่งจุกไอ้ที่มันดำๆ
แล้วก็บรรจุ
ใช่บรรจุถุง
ใส่ถุงส่งต่อ
ส่งต่อร้านค้า
ขอชิมได้ไหมครับ
ได้ครับ
ชิมสักอันหนึ่งนะนี่นะนี่นะ
นั่นแหละ หวาน
อร่อยอ่ะ หวานมากแล้วนี่แหละครับที่เขาบอกว่าเป็นกล้วยตากที่อร่อยที่สุดในโลกนะฮะเขาว่ากันอย่างนั้นวันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคุณลุงคุณป้ามากเลยนะครับที่นำผมมาดูแล้วก็ให้มีโอกาสได้ร่วมลงมือผลิตด้วยนะครับขอบคุณมากนะคร
ครับครับสัวัสดีครับ
บ คุณผู้ชมครับยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาไปถึงแหล่งเลยครับไปถึงที่ที่เป็นต้นกำเนิดหรือที่มาของพาราโบลาโดมสักครู่เดียวห้ามลุกไปไหนครับ
ช่วงรู้ทันเรื่องพลังงาน น้ำเสียที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตแป้งมันสำปะหลัง คือวัตถุดิบสำคัญในการผลิตก๊าซชีวภาพ ที่สร้างประโยชน์ทั้งกับโรงงานและสิ่งแวดล้อม ในแต่ละวันน้ำเสียเหล่านี้จะถูกส่งไปบ่อหมักไร้อากาศ เพื่อให้จุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์แบบไม่ใช้ออกซิเจน เกิดเป็นก๊าซชีวภาพที่มีก๊าซมีเทนเป็นองค์ประกอบหลัก ก๊าซมีเทนที่เกิดขึ้นจะถูกนำไปเป็นเชื้อเพลิงในหม้อต้มไอน้ำเพื่อใช้ในโรงงาน หรืออาจนำไปผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า การผลิตและนำก๊าซชีวภาพมาใช้ประโยชน์นั้น นอกจากจะเป็นการนำของเสียมาผลิตเป็นพลังงานทดแทนแล้ว ยังเป็นการลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ผมกลับบ้านมาวันนี้ หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลง ชีวิตของชาวบ้านที่เนี่ยดูมีความสุข เราทำก๊าซชีวภาพจากของเสียและมูลสัตว์ เรามีไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ใช้กันเองอย่างทั่วถึง โดยไม่ต้องพึ่งพาจากภายนอก กลับบ้านครั้งนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป
มีพลังงานมีความสุข กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
ประเทศไทยในวันหน้า บ้านทุกหลังผลิตไฟฟ้าได้เองจากพลังงานแสงอาทิตย์ เรามีเชื้อเพลิงทดแทนที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยมีแต่คนอิจฉา เพราะผลิตพลังงานใช้เองไม่ต้องนำเข้า คนไทยทุกคนมีแต่รอยยิ้ม เรามองถึงอนาคตของพลังงานไทย เพื่อพลังงานที่ยั่งยืนให้ประเทศไทยมีพลังงานใช้อย่างพอเพียง กระทรวงพลังงานมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อไทยทุกคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าตรงนี้คือบริเวณที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์แบบพาราโบลาโดมที่ใช้ที่อำเภอบางกระทุ่มหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับ ถ้าอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องราวพาราโบลาโดมก็เชิญเลยนะครับ
อ๋อสามารถถามได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับด้วยความยินดีครับ
โอ้โห งั้นมาถูกที่แล้วนะครับ อยากให้รบกวนแนะนำตัวสักนิดหนึ่งให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้ไหมครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับ ผมชื่อเสริมจันฉายครับ เป็นอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ
ก่อนอื่นอยากถามเรื่องของที่มาที่ไปครับ
ครับ ครับ
ของพาราโบลาโดม
ครับ
ว่าเป็นมายังไงครับอาจารย์
ครับ เมื่อ 13 ปีที่แล้วคือประมาณปี 2546 เนี่ย
ครับ
ผมก็ได้คิดค้นเครื่องอบแห้งชนิดใหม่ขึ้นมาคือเครื่องอบแห้งแบบพาราโบลาโดม ได้ทำงานร่วมกับกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เพื่อจะนำเครื่องนี้เนี่ยไปใช้งานภาคสนาม โดยแห่งแรกก็คือที่ อุทยานธรรมชาติในพระดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาที่สวนผึ้งนะครับ จากนั้นเนี่ยก็มีผู้ผลิตกล้วยรายใหญ่จากบางกระทุ่มนะครับ จังหวัดพิษณุโลก มาหา แล้วก็บอกว่าเครื่องอบนี้เนี่ยใช่เลย ก็เลยพัฒนาอันนี้เสร็จแล้วก็ไปทดลองใช้ที่บางกระทุ่ม
อ๋อ
ก็ทำร่วมกับผู้ผลิตรายใหญ่รายหนึ่ง
ครับ
ท่านก็ช่วยกันกับผมพัฒนาจนกระทั่งมันใช้งานได้ดี
จนสำเร็จนั่นเองแล้วผมก็ได้ยินชื่อเสียงของบางกระทุ่มโมเดล
ครับ ครับถูกต้อง
เกิดขึ้นที่นั่นนะครับ
ครับ เราก็ไปพัฒนา เครื่องอบเพื่อแก้ปัญหาต่างๆให้กับการอบกล้วยในบางกระทุ่ม
บางกระทุ่มโมเดลจากการร่วมมือของมหาวิทยาลัยศิลปากรและกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานทำการส่งนวัตกรรมที่มีชื่อว่าพาราโบลาโดมซึ่งเป็นการพัฒนาระบบการผลิตกล้วยตากทั้งในระดับชาติและนานาชาติครับ โดยการผลิตกล้วยตากในประเทศแม้จะมีในหลายจังหวัดแต่ว่าแหล่งผลิตกล้วยตากที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือที่อำเภอบางกระทุ่มซึ่งเป็นต้นแบบของระบบเทคโนโลยีอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับ โอ้โหสุดยอดมากอาจารย์เรื่องของประสิทธิภาพและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นของบางกระทุ่มโมเดลนะฮะ ทีนี้อาจารย์ผมสนใจฮะเรื่องของไหนๆมาอยู่ที่นี่แล้วพาราโบลาโดมเพียบเลยข้างหลังเนี่ย
ครับ
อยากจะดูถึงกระบวนการนะครับวิธีการทำงานต่างๆขั้นตอนต่างๆสามารถเข้าไปดูแบบใกล้ชิดนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับด้วยความยินดีเลยครับ
เหรอฮะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทั้งหมดเลยครับ
รบกวนอาจารย์พาไปหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ ครับเชิญเลยครับ
มาเลยครับ โอ้โห นี่ผมได้ไอความร้อนแบบปะทะ <laughs> หน้าเลยอาจารย์
ครับนี่แหละคือพาราโบลาโดมนะครับ
เหรอฮะ
เป็นโรงอบแห้งแบบพาราโบลาโดมนะครับคือรูปทรงของมันเนี่ยนะจะเห็นว่าส่วนโค้งอย่างนี้นะฮะ
โอ้
มันเป็นทรงไม่ใช่ทรงกลมนะเป็นทรงพาราโบลานะครับ
เป็นพาราโบลา อ๋อเหมือนที่เราเรียนกันเด็กๆไง
ครับคือถ้ามันเป็นทรงกลมเนี่ยแสงมันตกมาตอนเที่ยงเนี่ยมันจะสะท้อนออก เป็นส่วนใหญ่แต่พาราโบลามันถ่างมานิดนึงส่วนใหญ่แสงจะเข้าไปข้างใน
ครับ อ๋อมันก็เลยเก็บแสงได้
มันก็เลยเข้าไปข้างในมาก
ครับ
กันได้พลังงานมาก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบอื่นๆแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมัน ปิดคลุมด้วยแผ่นโพลีคาร์บอเนต
โพลีคาร์บอเนต
ครับโพลีคาร์บอเนตมันเป็นพลาสติกชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งยอมให้แสงเนี่ยผ่านลงไปได้ แล้วก็พอเกิดความร้อนแล้วเนี่ยความร้อนมันแผ่ออกมาไม่ได้
สำหรับหลักการทำงานของเครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ หรือพาราโบลาโดมนั้นนะครับก็คือเมื่อรังสีแสงอาทิตย์ส่องผ่านกระจกเข้าไปภายในโดยจะเปลี่ยนเป็นความร้อนครับแล้วก็ถ่ายเทความร้อนให้กับกล้วยตากและในขณะเดียวกันนะครับความร้อนนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถผ่านกระจกออกมาภายนอกได้จึงทำให้สามารถได้พลังงานการอบแห้งที่มีประสิทธิภาพอีกทั้งยังมีระบบการถ่ายเทอากาศนะครับเพื่อไม่ให้ร้อนจนเกินไปจากแผงโซลาร์เซลล์ในพาราโบลาโดมอีกด้วยครับ สำหรับด้านกำลังการผลิตใน1โรงเรือนนั้นก็สามารถที่จะอบกล้วยสดได้ครั้งละประมาณ 1,400 กิโลกรัมแล้วก็ใช้เวลาอบเพียงแค่ 4-5 วันเท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของผลผลิตนะครับที่เราได้จากโรงอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์พาราโบลาโดมนั่นเอง ซึ่งจริงๆสามารถทำผลิตภัณฑ์ได้มากมายเลยใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้อบอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่กล้วยอย่างเดียว
เยอะแยะมากมาย
เช่นข้าวแตนก็ได้อาหารทะเลก็ได้ครับ
มีประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าที่สำคัญนะครับมาจากพลังงานสะอาดแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยด้วยนะครับอาจารย์ถามถึงผลนะครับที่จะเกิดขึ้นในระดับของประเทศแล้วก็ระดับของชุมชนด้วยครับ
ครับเอาอย่างแรกระดับของชุมชนนะครับ
จากนวัตกรรมของเรา
คือ ไอ้โรงอบแห้งพาราโบลาโดมเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนกระบวนการผลิตกล้วยแบบดั้งเดิม
ครับ
ในอำเภอบางกระทุ่ม ผู้ผลิตเนี่ย ก็สามารถผลิตได้มากขึ้นลดความเสียหายแล้วก็ลดการใช้พลังงาน นอกจากนั้นเนี่ยพอมีการทำเป็นอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยก็มีการจ้างงาน
ครับ
ชาวบ้านมีงานทำแล้วที่ต่อเนื่องก็คือว่าผู้ผลิตกล้วย
ครับ
เดิมทีเดียวเนี่ยอบกันมากช่วงหน้าร้อนพอถึงหน้าฝนกล้วยขายไม่ค่อยได้
นั่นสิ
แต่พอมีพาราโบลาโดมปุ๊บเนี่ยเขาขายกล้วยทั้งปีเพราะนั้นกล้วยราคาไม่ตกก็คือเป็นตัวอย่างให้กับประเทศอื่นๆด้วยเช่นที่ประเทศอินเดีย
ครับ
มีไปสร้างแล้ว30กว่าโรง
โอ
ครับที่เวียดนาม
้
ที่พม่าที่อินโดนีเซียแล้วก็ล่าสุดก็คือประเทศเซเนกัลอยู่ในแอฟริกาตะวันตก
แอฟริกาก็มานะครับไม่ธรรมดาโอ้โหเรียกว่าไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะชุมชนระดับประเทศเท่านั้นแต่ตอนนี้กำลังก้าวไกลไปในระดับโลกแล้วก็ระดับสากลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับพลังงานต่างๆมีอยู่อย่างจำกัดนะครับและเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องหันมาใส่ใจดูแลนะครับแล้วก็ใช้อย่างคุ้มค่าจริงๆเมื่อตอนนี้จะเป็นไฟฟ้าเอ่ยน้ำมันก๊าซธรรมชาติสิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่อย่างจำกัดจริงๆเพราะฉะนั้นการที่เราหันมาดูแลเรื่องของพลังงานทดแทนและพลังงานสะอาดแบบนี้นับว่าเป็นประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะกับประเทศของเราหรือตัวเราเท่านั้นแต่ต่อกับโลกนี้ด้วยนะครับแล้วสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดร.เสริมจันฉายครับขอบคุณนะครับอาจารย์
ครับ ครับ สวัสดีครับ
และสำหรับรายการดีๆมีพลังงานนะครับเราพบกันได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์กับเวลาดีๆของเราแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ